จะต้องคิดถึงแน่ๆเลย เดี๋ยวต้องคิดถึงบ้านแน่ๆเลย เดี๋ยวดูซิว่า baby จะเห็น mommy ไหม แอบ baby แอบ baby แอบอ้าวอ้าวเห็นได้ยังไงเนี่ย เอ้า รองเท้ายังไม่ใส่เลยออกมาได้ยังไง
ทำไมมามีไม่ไม่รอ baby สิ
ก็ baby กินข้าวก่อน เดี๋ยวมามิกลับมา baby กินข้าวให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวมามิกลับมารับนะคะ
มีไปไหน
มามิเดินรอบนึงเดี๋ยวมามิกลับมามารับค่ะ สัญญา promise promise สัญญาก่อนสัญญา เดี๋ยวมามิเดินรอบนึงแล้วกลับมารับไปกินข้าวให้เสร็จนะคะ จะได้ใส่รองเท้าด้วยค่ะ
มันมืดแล้วเนี่ย
ยังเลยยังเดินได้อีกยุงยังไม่มาเลย ไปเข้าไปบ้านเร็ว
ไฟเปิดเลย
อ๋อพอมืดแล้วไฟจะเปิด โห คิดได้ด้วยเนาะมันมืดแล้วนะเขาชี้ที่ดวงไฟแม่ ว่าพอไฟเปิดแล้วมันแปลว่ามืดแล้ว โอ้โห ไปกินข้าวก่อน ไปกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวมามิกลับมารับนะคะ
มันมืดแล้ว
ค่ะ กินข้าวให้เสร็จแล้วก็ฉี่นะคะ แล้วเดี๋ยวมามิมาอีกรอบนึงแล้วไปด้วยกันนะคะ โอเคอันนี้บ้านแม่ผึ้งค่ะ เดี๋ยวปีหน้าถ้ามีตังค์เดี๋ยวจะมาทำตรงหลังคาตรงนี้นะคะ หลังคาตรงนี้ทำเป็นที่นั่งเล่นนะคะ